สัตว์ขนนุ่มน่ารักตัวนี้แท้จริงคืออสูรระดับจักรวาล กองยานรบทั่วกาแล็กซี่ จึงถูกระดมเพื่อรับมือมัน แม้จะถูกยิงด้วยลำแสงควอนตัมมันก็ทะลุยานยักษ์ได้อย่างง่ายดาย มันดูดพลังจากการระเบิดของยาน จากนั้นพุ่งทะลุยานอีกสี่ลำด้วยความเร็วแสง กัดยานแต่ละลำพังได้ง่ายๆเหมือนแทะผัก แต่น่าเศร้า ร่างกายของมันถูกควบคุมโดยพวกชั่วร้าย และมันได้สร้างความเสียหายไปทั่วกาแล็กซี่ ในขณะเดียวกันชายคนนั้นคือนักรบจากโลกที่ถูกลูกพลังพุ่งเข้าชน แต่แทนที่จะถูกทำลายเขากลับสามารถดูดซับพลังงานทั้งหมดเอาไว้ เมื่อเขาสวมเกราะเขาสามารถเตะลูกพลังจนแตกกระจายแล้วยังดูดซับพลังกลับมาได้ด้วย เขายังสามารถสื่อสารกับสัตว์อวกาศผ่านจิตได้โดยตรง เขาเข้าไปภายในจิตใจของสัตว์อวกาศตัวนั้น แต่ทันทีที่มันเห็นมนุษย์มันก็พยายามจะขย่ำใส่ทันที แต่แล้วมันเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างในตัวเขาที่คล้ายกับของมันเอง เขาลูบหัวมันเบาๆ จากนั้นสัตว์อวกาศผู้ดุร้ายก็กลายร่างเป็นร่างเล็กๆน่ารักทันที ทั้งสองร่วมมือกันขับไล่เหล่าร้าย และซ่อมแซมทุกอย่างที่ถูกทำลายกลับมาอีกครั้ง